สุดท้ายนะครับ ค่าสูญสิ้นนะครับ Depletion นะ Depletion ก็ใช้สำหรับทรัพยากรพวกทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ ที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลนะครับ พวกสัมปทานแบบเช่น ขุดเหมืองทอง ขุดเหมืองแร่ทองแดง ขุดน้ำมัน ขุดแก๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้วิธีนี้นะครับ วิธีการคิดก็คือไอตัวค่าสูญสิ้นของทรัพยากรสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับ เราจะต้องหาให้ได้ก่อนว่าต้นทุนของทรัพยากรสิ้นเปลืองตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ คือเวลาเราไปได้สัมปทานมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องจ่ายค่าสัมปทานบัตรนะครับ ก็เป็นหลักต้นทุนของการจ่ายไปเพื่อได้ทรัพยากรธรรมชาติมานะอย่างเช่นปตท.อย่างเงี้ยไปได้ แหล่งขุดแก๊สที่พม่าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องจ่ายค่าสัมปทานบัตร ทีนี้พอจ่ายไปแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการสำรวจ มีค่าใช้จ่ายในการพัฒนาอย่างเช่น ขุดน้ำมันบนอ่าวไทยก็ต้องจ่าย1ค่าสำรวจก่อนว่าไอ้อ่าวไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีน้ำมันเยอะไหม คุ้มไหมที่จะลงทุน สมมติว่าคุ้มก็ไปขอสัมปทานบัตรจากรัฐบาลนะครับ แล้วพอขอสัมปทานได้ปุ๊บถามว่าขุดได้เลยไหมครับ ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันมันอยู่กลางอ่าวไทยถูกไหมมันอยู่กลางอ่าวไทยก็ต้องทำการพัฒนาตัวแท่นเจาะครับ ที่ขึ้นเป็นแท่นๆน่ะถูกไหมครับ แล้วก็พอขึ้นแท่นเสร็จปุ๊บอาจจะต้องมีรายจ่ายเพื่อฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมด้วย อย่างเช่นตอนที่ น้ำมันของปตท.ไอ้น้ำมัน มันรั่วที่เสม็ดใช่ไหม นั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายถ้าเกิดก็ทำน้ำมันรั่วออกมากลางอ่าวไทยก็ต้องมีค่ากำจัดมลพิษ พวกนี้ก็ต้องจ่ายมารวมเป็นต้นทุนของการ ได้มาซึ่งทรัพยากรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องหาประมาณครับว่าทรัพยากรที่เราขุดเนี่ยมันมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันก็อยู่ในขั้นของสำรวจอยู่แล้ว สำรวจมันจะบอกอยู่แล้วครับว่าขุดแหล่งเนี้ยแหล่งพระอาทิตย์เนี่ยจำน่าชื่อแหล่งพระอาทิตย์ มีน้ำมันอยู่ประมาณ100 ล้านบาร์เรลเนี่ยเขาจะบอกมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกมาเลยครับว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูว่ามีมูลค่าคงเหลือไหมหลังจากเสร็จสิ้น โครงการนี้สามารถขายซากแท่นอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ เวลาเราหาค่าสูญสิ้นสำหรับงวด ค่าสูญสิ้นก็คล้ายๆค่าเสื่อมนะครับ แค่ไม่เปลี่ยนชื่อบัญชีเท่านั้นเองนะครับ ก็เอาค่าสูญสิ้นคูณด้วยปริมาณทรัพยากรที่ได้รับในงวดนั้น ก็จะเป็นค่าสูญสิ้นนะครับ โดยอัตราสูญสิ้นเนี่ยเอาราคาทุนของทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็คือเอาพวกต้นทุนต่างๆที่จ่ายออกไปเนี่ยลบด้วยมูลค่าคงเหลือ แล้วหารด้วยปริมาณทรัพยากรธรรมชาติที่ประมาณขึ้นมาจากการสำรวจนะครับ แล้วก็บันทึกบัญชีครับ ถ้าได้คำนวณมาแล้วก็เดบิตค่าสูญสิ้นเครดิตค่าสูญสิ้นสะสม คล้ายๆค่าเสื่อมสะสมถูกไหมคล้ายๆกันนะครับ ลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างบริษัทนะครับปิโตรเลียมเนี่ยได้สัมปทานบัตรนะครับขุดเจาะน้ำมัน สมมุติว่าได้สัมปทานบัตรโดยเสียค่าสัมปทานนี้5 ล้าน นะครับ มีค่าสำรวจอยู่ 500,000 แล้วก็ค่าพัฒนาอีก 500,000 รวมกันแล้วเนี่ยต้องจ่ายทั้งหมด 600,000 บาท นะครับ คาดว่าการขุดตรงเนี้ยจะได้น้ำมันประมาณ 100,000 บาร์เรล นะครับแล้วปีนี้นะสมมติปี X5 เนี่ยขุดขึ้นมา 1,000 บาร์เรล นะดูดน้ำมันจากบ่อขึ้นมา 1,000 บาร์เรลนะครับ เราก็ต้องมาหาก่อนครับว่าอัตราค่าสูญสิ้นเนี่ยของทรัพยากรเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอา6ล้านครับตั้ง ไม่มีมูลค่าคงเหลือใช่ไหมครับก็หารนะครับคล้ายๆกับตามการคิดค่าเสื่อมตาม activity เลยครับหารด้วยประมาณการของ น้ำมันที่มีทั้งหมดคือประมาณเท่าไหร่ครับ 100,000 บาร์เรลถูกไหมครับก็ได้เท่ากับ อัตราสูญสิ้นก็คือ60บาทต่อบาร์เรล นะได้60บาทต่อบาร์เรลไม่ยากนะเรื่องนี้ง่ายๆนะครับ พอเราได้60บาทต่อบาร์เรลนะครับปีนี้เราขุดมากี่บาร์เรลครับ 1,000 บาร์เรลถูกไหมครับฉะนั้น 1,000 บาร์เรลก็คูณด้วยเท่าไหร่ครับ60เลย เราก็จะได้ค่าสูญสิ้นนะครับทั้งหมด 60,000 บาทก็เดบิตด้วยค่าสูญสิ้นของปิโตรเลียมนะครับ 60,000 บาท แล้วเครดิตด้วยค่าสูญสิ้นสะสมอีก 60,000 บาท นะครับซึ่งค่าสูญสิ้นตัวนี้ก็จะไปลดตัวสินทรัพย์ที่เป็นตัวสิทธิ์ตัวสัมปทานบัตรที่เราได้มานะครับเดี๋ยวไปดูตอนเปิดเผยข้อมูลนะครับ ทีนี้พอเราขุดมาแล้วเนี่ยต้นทุนของน้ำมันเนี่ยมันคือ 60,000 ถูกไหมครับ 60,000 โทษที 60,000 บาทหรือว่าตก1บาร์เรลก็คือ60บาทถูกไหมครับทีนี้ถ้าเกิด 1,000 บาร์เรลเนี่ยเวลาเราจะไปขายเราก็ต้องรู้ต้นทุนเราก่อนว่ามีต้นทุนเท่าไหร่เราก็ต้องรู้ว่าปีนี้ไอ้ขุด 1,000 บาร์เรลเนี่ยมีต้นทุนอะไรบ้าง มันก็มีค่าแรงอยู่ 20,000 บาทถูกไหมครับแล้วก็มีค่าเสริมราคาของตัวเครื่องขุดเจาะอีก 10,000 บาทฉะนั้นเราก็หาต้นทุนครับของน้ำมันที่เราขุดขึ้นมาก็มีอันดับแรกก็คือตัวแรกคือค่าสูญสิ้น 60,000 บาท นะครับบวกกับ ตัวของค่าแรงอีก 20,000 บาท แล้วก็บวกกับค่าเสริมราคาของตัวขุดเจาะอีก 10,000 บาทหารด้วย 1,000 นะครับคือตัวที่เราขุดเจาะขึ้นมาก็จะได้ทั้งหมด90 บาทต่อบาร์เรล ถ้าขายไป800 บาร์เรลนะครับก็จะมีต้นทุนขาย นะครับ ก็ต้นทุนขาย 72,000 บาท ดังนั้นเนี่ยนักศึกษาเนี่ยมีต้นทุน90 บาท90 บาทต่อบาร์เรลเวลาไปขาย 90 บาทได้ไหม ต้องขายมากกว่า90 บาทถูกไหมครับไม่งั้นอย่าไม่มีกำไรนะแล้วก็สินค้าคงเหลือก็คือ200นะครับบาร์เรลคูณด้วย90 บาทเท่ากับ 18,000 นะครับทีนี้เราก็ไปเปิดเผย อันนี้เสร็จยังครับเนี่ยเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็เวลาเปิดเผยเกี่ยวกับค่าสูญสิ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับมันในงบแสดงการเงินเนี่ยเราก็เปิดเผยคือตัวน้ำมันปิโตรเลียมก็จะกลายเป็นสินค้าคงเหลือครับ 18,000 บาทแล้วก็ตัวทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ประเภทที่ดินอาคารอุปกรณ์เนี่ยอยู่6ล้านนะครับแล้วตัดด้วยค่าสูญสิ้นสะสมอยู่ 60,000 ก็จะเท่ากับ คงเหลืออยู่ 5,940,000 บาทนะครับ